ค่านิยมไทย 12 ประการ ข้อที่ 1 รักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้อที่ 2 ซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน ข้อที่ 3 กตัญญูต่อพ่อแม่ ข้อที่ 4 ใฝ่หาความรู้ ข้อที่ 5 รักษาวัฒนธรรม ข้อที่ 6 มีศีลธรรม ข้อที่ 7 เข้าใจเรียนรู้ประชาธิปไตย ข้อที่ 8 มีระเบียบวินัย ข้อที่ 9 มีสติรู้ตัวรู้ธรรม ข้อที่ 10 ใช้จ่ายพอเพียง ข้อที่ 11 ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำ ข้อที่ 12 คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวม
ค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไรให้ ส่วนรวม หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ 12ใครคิดอะไรให้ส่วนรวม ขอบคุณค่ะ